ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการแก้ไขปัญหาหมอกควันในเขตภาคเหนือพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน หลายองค์กรในเชียงใหม่ร่วมพิธีสมโภชพระพุทธรูปประจำศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่เปิดสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องสำอางเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ของการศึกษา แม่ทัพภาคที่สามลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาหมอกควันพื้นที่ภาคเหนือพร้อมเน้นย้ำแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงอีก แปด จังหวัดภาคเหนือนะคะในช่วงนี้ยังคงถือว่าเป็นช่วงวิกฤตอยู่นะคะถึงแม้ว่าหลายพื้นที่ค่ะจะมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าค่า พี เอ็ม สิบ ลดลงแล้วนะคะแต่การเกิดไฟป่ายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมอย่างหนาแน่นค่ะล่าสุดวันนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกค่ะก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตามสั่งการของนายกรัฐมนตรีพลโทสาธิตพิธรัตน์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวกล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเขตภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีการกำหนดแผนการปฏิบัติงานทางอากาศซึ่งในแต่ละวันจะมีการนำเครื่องบิน บี ที หกสิบเจ็ด และซีนุกจำนวนสองลำที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศประเทศสิงคโปร์เข้ามาช่วยในการดับไฟบริเวณป่าเขาและจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ถึง
คิดว่า
ในภาคพื้นมีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่
น่าจะน่าจะยังนะครับน่าจะน่าจะยังน่าจะเพียงพอ
ในการดูแลไฟป่าเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยว
สำหรับแผนการปฏิบัติในวันนี้จากการตรวจสอบจุดฮอตสปอตของภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อเช้านี้พบว่า
ในเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินเนี่ยนะครับ อาจจะมีการ พิจารณาเพิ่มเติมมา
จุดฮอตสปอตเกิดขึ้นจำนวน เจ็ดพื้นที่
นะครับอย่างอย่างเช่นเครื่องไอ
ในแม่ฮ่องสอนจำนวน
สิบเจ็ดจากกองทัพบกนะครับ
สองพื้นที่ จังหวัดน่านจำนวนสามพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาจังหวัดละหนึ่งพื้นที่
ก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ซึ่งขณะนี้ก็คิดว่าเรา จะทำในประมาณนี้
ซึ่งได้มีการวางแผนการใช้อากาศยานในการลาดตระเวนทางอากาศและในวันนี้ได้รับการสนับสนุนอากาศยาน เอ ยู สองสาม จากกองทัพบกจำนวนสองเครื่องโดยกำหนดแผนการปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวนหนึ่งเครื่องและจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนหนึ่งเครื่องการดำเนินงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่ผ่านมาส่งผลให้ค่าปริมาณฝุ่นละอองในอากาศลดลงในหลายพื้นที่และคุณภาพของอากาศดีขึ้นตามลำดับซึ่งปัจจุบันมีค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากเดิมสูงสุดในวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาวัดได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือถือว่าเป็นปัญหาที่หลายภาคส่วนต้องให้ความร่วมมือกันซึ่งทางกองทัพบกได้สั่งการให้กองทัพภาคที่สามเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลและแก้ไขปัญหาในเขตภาคเหนือแต่อย่างไรก็ตามต้องขอความร่วมมือกับหลายภาคส่วนทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะสามารถทำให้สถานการณ์หมอกควันและไฟป่าดีขึ้นหลังจากนั้นค่ะผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์บนแท่นฐานเพื่อก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้ก็ได้มารับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติงานแล้วก็การแก้ปัญหา ที่ที่ร่วมกันดำเนินการนะครับ โดยในภาพเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาเรื่องหมอกควัน แล้วก็ไฟป่าเหล่านี้นะครับ ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการที่จะรับผิดชอบในภาพรวม แต่ว่าขณะนี้เราได้มีการบูรณาการใช้เครื่องมือ โดยเฉพาะยิ่งทางเรื่องของเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ ทางท่านนายกก็ได้มอบหมายให้ทางทางทางทหารเนี่ยเป็นผู้ดูแลการปฏิบัติ โดยกองทัพบกเองก็ได้มอบหมายให้ทางกองทัพภาคที่สามนะครับ เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการสั่งการในการใช้ต่างๆ โดยประสานงานกับทางกองทัพอากาศ แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นภารกิจติดตามการ แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือนะคะของผู้บัญชาการทหารบกค่ะในวันนี้นะคะ ข่าวต่อไปค่ะหลายภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมพิธีสมโภชพระพุทธรูปนะคะที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่บริเวณลานศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม พลตรีโกศลประทุมชาติผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่านเป็นประธานจุดเทียนชัยประกอบพิธีในพิธีสมโภชพระพุทธรูปประจำศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารซึ่งมีพระสงฆ์และเกจิชื่อดังร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีเบิกเนตรองค์พระทั้งสององค์จากนั้นได้เชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมจุดเทียนชัยเพื่อเป็นสิริมงคลตามลำดับซึ่งพระพุทธรูปได้นามว่าพระพุทธโกศลบารมีน้อมเกล้าจักรีบรมนาถประทุมชาติศรีนพรัตน์หน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วสูง เจ็ดสิบเก้า นิ้วภายหลังจากที่ทำพิธีมงคลเสร็จสิ้นนะคะก็จะได้นำพระพุทธรูปนี้ไปประดิษฐานที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนต่อไปค่ะ
สีเสปตาวิโภ กาเล
ค่ะจากในเรื่องของพุทธศาสนานะคะไปต่อกันที่การศึกษาบ้างค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ก็ได้มีการแถลงข่าวถึงการเปิดสาขาใหม่ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับนักศึกษาที่สนใจในเรื่องของเครื่องสำอางด้วยค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมวิมานชั้นสองโรงแรมดีเอ็มเพลส ดร.ณรงค์ ชวศิลป์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวในหัวข้อเทคโนโลยีเครื่องสำอางอาชีพที่มีอนาคตโดยได้เชิญปอยตรีชดานะคะนักศึกษาคนแรกของสาขาเทคโนโลยีเครื่องสำอางเข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญและได้เผยเคล็ดลับของการรักษาสุขภาพโดยได้เน้นย้ำถึงการเรียนรู้ในเรื่องของความสวยความงามแบบธรรมชาติจนสามารถประสบความสำเร็จในเวทีการประกวดค่ะภายในงานนะคะมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมากค่ะ
รู้สึกเป็นคนที่ ชอบในด้านวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนมัธยมปลายเนี่ยปอยก็เรียนจบในสาขาวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาใหม่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักศึกษาที่สนใจในเรื่องความสวยความงามด้วยนะคะข่าวต่อไปค่ะเมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่สามก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าค่ะ วันนี้ที่กองบิน สี่หนึ่ง พลโทสาธิตพิธรัตน์แม่ทัพภาคที่สามได้นำคณะเข้าเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปรวมถึงให้กำลังใจในการทำงานของชุดประสานงานการแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือโดยมีนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับและรายงานถึงสถานการณ์โดยแม่ทัพภาคที่สามย้ำให้ทุกหน่วยเน้นในการป้องกันการเกิดไฟป่าอย่างเด็ดขาดนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าได้มอบหมายให้นายอำเภอประสานงานในทุกพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนและร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านนายกมลชัยคัชชาหัวหน้าสำนักบริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกกล่าวว่าขณะนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ออกประกาศห้ามประชาชนเข้าพื้นที่ป่าเพื่อหาของป่าหากตรวจพบจะมีโทษตามกฎหมายล่าสุดสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วหลายรายขณะที่นางหนึ่งฤทัยตันติพลับทองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือกล่าวว่าแม้ว่าจะไม่สามารถปฏิบัติการฝนหลวงได้เนื่องจากความชื้นสัมผัสไม่เหมาะสมแต่ก็ได้บินปฏิบัติการโปรยสารฝนหลวงเพื่อให้เกิดเมฆในอากาศอันจะส่งผลให้เกิดการไหลเวียนของอากาศเป็นการทุเลาปัญหาอีกหนึ่งทางเฮลิคอปเตอร์แบบซีนุกของกองทัพสิงคโปร์สองลำพร้อมเครื่องบินแบบ บี ที หกสิบเจ็ด ของกองทัพอากาศและจากหน่วยงานต่างๆรวม สิบสอง ลำร่วมปฏิบัติการในการดับไฟป่าในพื้นที่ธุรกันดารบริเวณด้านทิศเหนือของยอดดอยอินทนนท์ซึ่งกองทัพอากาศสิงคโปร์ที่เดินทางมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ จำนวน เก้าสิบ นาย พร้อมเครื่องบินซีนุกสองลำ จัดทีมบินสำรวจประเมินสภาพอากาศและปฏิบัติการภาคพื้นดิน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทย โดยบินตรวจสภาพอากาศจุดความร้อน หลังจากนั้นได้บินนำกำลังลงพื้นที่ปฏิบัติการภาคพื้นดิน ซึ่งจะสามารถส่งกำลังได้ครั้งละ สี่สิบ นาย และได้นำเครื่องบินบรรทุกน้ำเพื่อนำมาดับไฟป่าในพื้นที่ที่เกิดจุดฮอตสปอตมากที่สุด เมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมากองทัพสิงคโปร์ได้สนับสนุนปฏิบัติการดับไฟป่าที่อำเภอแม่แจ่ม ส่งผลให้สภาพหมอกควันที่เชียงใหม่ลดลง
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ห่วงใยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นความร่วมมือของกองทัพภาคที่สามร่วมกับทุกภาคส่วนที่ต้องช่วยช่วยกัน ที่ผมว่าทั้งกองทัพอากาศ ทั้งหน่วยฝนหลวงสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตัวสำนักอนุรักษ์ทุกคนที่มี ที่มีเครื่องมือในเรื่องของการที่จะระงับเหตุดังกล่าวก็มาร่วมกัน
ค่ะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพไทยแล้วก็กองทัพอากาศทางประเทศสิงคโปร์นะคะที่ได้ส่งทั้งเครื่องบินแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยในการดับไฟนะคะรวมถึงในการลดฝุ่นละอองขนาดเล็กก็ถือว่าได้ผลนะคะหลังจากที่เข้ามาปฏิบัติการ สองสาม วันนี้นะคะก็ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กลดลงนะคะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ก็วัดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ นอกจากในส่วนของราชการแล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะในการที่จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่อง แจ้งเบาะแสหากพบเห็นผู้ที่ลักลอบเผาป่า เพื่อให้ปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือของเราดีขึ้นนะคะ ก่อนจบรายการวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้
ไปแล้ว
คณะสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะเดินทางไปศึกษาดูงานที่จังหวัดภูเก็ตค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นติดตามพร้อมกันค่ะ
นะน่าจะเป็น seasonal ตามฤดูกาลก็จะมาเสริม แล้วนี่ล่าสุดก็เซินเจิ้นแอร์ไลน์อันนี้เราจะมี slot coordinator ของประเทศเลยนะคะ เป็นคณะคณะใหญ่ที่ท่าภูเก็ตเนี่ยตอนนี้เต็มหมด เวลาไปรถโชว์ที่ไหนเขาจะไม่เอาภูเก็ตไป เพราะว่าสล็อตให้กับสายการบินใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ไม่สามารถค่ะ ต้องเรียนตรงๆ
อาคารวิ่งนะฮะเป็นโครงการลีซ่าเพื่อเพิ่ม taxiway นะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นรอบวันนี้ค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชวนร่วมประมูล ป้ายทะเบียนรถเลขสวย เลขมงคล อักษร ขอไข่ทอทง ขนเงินขนทอง ธุรกิจรุ่งเรือง ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรม ดิเอ็มเพรส รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า แปด แปด เก้า เก้า และสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่ ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง ใช้ป้ายเลขสวย ช่วยลดอุบัติเหตุครับ